ครับสวัสดีครับที่นี่ช่องหมอดี๊ด๊าก็กับผมนายสัตวแพทย์จตุเทพอนุชปรีดาวันนี้หมอจะมาพูดในหัวข้อสาเหตุของภาวะขนร่วงในสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับใครหลายๆคนก็ว่าได้นะครับแต่ก่อนอื่นหมอต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเรื่องขนร่วงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวันขึ้นอยู่กับสภาพของเส้นขนและก็อายุของเส้นขนเส้นนั้นๆวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเราใช้นิ้วมือเนี่ยจับหยิบเส้นขนขึ้นมาขนก็จะติดนิ้วมือเราประมาณไม่เกิน10เส้นด้วยกัน กับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ารอบของการผลัดขน สัตว์เลี้ยงนั้นจะมีรอบของการผลัดขนปีละ 1-2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกจะเริ่มเกิดขึ้นตอนอายุ 3-4 เดือนจะมีการเปลี่ยนจากขนอ่อนกลายเป็นขนแท้นะครับและระยะเวลาในการผลัดขนในแต่ละรอบนั้นจะใช้เวลาร่วมๆเกือบๆ2เดือนด้วยกัน ซึ่งเวลาเราใช้นิ้วมือหรือใช้มือเนี่ยจับหยิบขึ้นมาขนก็จะร่วงเป็นกระจุกหรืออาจจะมากกว่า100เส้นก็ว่าได้นะครับ ซึ่งการผลัดขนลักษณะนี้เราจะไม่เห็นชั้นผิวหนังเลยขนจะขึ้นเต็มตลอดเวลาแต่ที่หมอกล่าวมาทั้งหมดทั้งปวงนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้เราไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดต่อให้เราใช้ยาบำรุงขนกับสัตว์เลี้ยงยังไงก็ตามพอถึงเวลารอบของการผลัดขนขนก็จะร่วงเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่หมอจะมาพูดในคลิปนี้นะครับก็คือภาวะขนร่วงที่มีสาเหตุมาจากความผิดปกตินั่นหมายความว่าร่วงแล้วแต่ขนไม่ขึ้นกลับมาเหมือนเดิมทั้งยังทิ้งรอยพิการไว้ที่บริเวณผิวหนังว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะครับ 1. โรคผิวหนัง สาเหตุเกิดจากภูมิต้านทานร่างกายที่อ่อนแอก็ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำการติดเชื้อตามมาได้ยกตัวอย่างเช่นเชื้อราเชื้อยีสต์แบคทีเรียแล้วก็พวกขี้เรื้อนมาพบในสัตว์เลี้ยงที่อายุยังน้อยนะครับแต่ในกรณีที่สัตว์เลี้ยงที่โตเต็มที่แล้วนั้นมาพบว่าเกิดจากการคลุกคลีกับตัวที่มีปัญหาโรคผิวหนังหรืออาจจะเป็นรูปแบบในการเลี้ยงปล่อยอิสระเช่นชอบลงเล่นน้ำชอบคลุกกับพื้นดินพื้นหญ้าก่อให้เกิดการอับชื้นบริเวณผิวหนังจนเกิดภาวะขนร่วงตามมาได้ ซึ่งภาวะขนร่วงนั้นก็จะมาพร้อมกับอาการคันนะครับก็แนะนำว่าควรที่จะรีบไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุของโรคผิวหนังต่อไป เมื่อใดก็ตามที่การรักษานั้นกลับมาปกติแล้วขนก็จะร่วงน้อยลงขนชุดใหม่ก็จะกลับขึ้นมาปกติดังเดิมได้นะครับ 2. ภูมิแพ้ การแพ้นั้นจะส่งผลทำให้เกิดอาการคันและก็ขนร่วงตามมาได้นะครับเดี๋ยวหมอขอแบ่งเป็นทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกนั้นมาจากการแพ้สิ่งแวดล้อมได้แก่แพ้ดินแพ้หญ้าแพ้พื้นปูนละอองเกสรรวมถึงแพ้อากาศตามฤดูกาลด้วยนะครับ ปัจจัยที่2ก็คือแพ้ปรสิตภายนอกได้แก่แพ้น้ำลายเห็บหมัดรวมถึงยุงมดผึ้งและก็ต่อต่อยด้วยนะครับ ปัจจัยที่3ก็คือแพ้อาหาร อาหารที่สัตว์เลี้ยงมักจะแพ้ก็ได้แก่ ข้าวกลูเตน แล้วก็ไก่ รวมถึงอาหารคนด้วยนะครับ อาหารคนส่วนมากที่นิยมให้ก็จะเป็นพวกปิ้งย่าง ของทอด ของมัน เครื่องใน ตับ รวมถึงอาหารแปรรูปด้วยนะครับ ซึ่งหมอเองก็เคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง 3 ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคผิวหนัง ก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับ เดี๋ยวหมอจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ แล้วก็ปัจจัยที่ 4 ก็คือแพ้แชมพู แชมพูบางยี่ห้อนะครับ มันจะมีส่วนผสมพวกสารเคมีที่มากเกินไป หรืออาจจะเกิดจากเทคนิคการอาบน้ำที่ไม่ถูกต้อง เช่น การเทแชมพูลงบนผิวหนังโดยตรง ก็จะส่งผลเสียทำให้ผิวหนังนั้นเกิดภาวะแห้ง เกิดสะเก็ดรังแคตามมาได้ วิการของโรคผิวหนังที่เกิดจากภาวะภูมิแพ้นั้น ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกผื่นแดง แล้วก็ตุ่มหนองอักเสบเกิดขึ้นได้นะครับ ก็แนะนำว่าควรรีบไปรักษา เพื่อที่จะทำให้อาการนั้นดีขึ้นได้ การหลีกเลี่ยงการแพ้นั้นเป็นวิธีเดียวนะครับ ที่จะทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคผิวหนังประเภทนี้ได้ ซึ่งก็จะต้องอาศัยการสังเกตของเจ้าของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ 3. เกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน หมอขอแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบดังนี้นะครับ รูปแบบที่ 1 มักจะพบในสัตว์เลี้ยงเพศเมียที่อยู่ในช่วงการเป็นสัตว์ การตั้งท้อง หรือช่วงหลังทำหมัน ซึ่งจะมีโอกาสสูงที่จะขนร่วงได้ง่ายนะครับ แล้วก็รูปแบบที่ 2 เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ภาวะไทรอยด์ต่ำ ซึ่งจะพบในสุนัขที่มีอาการขนร่วงบางทั้งตัว โดยเฉพาะบริเวณบั้นท้ายและก็หางที่เขาเรียกว่า rat tail นั่นเองนะครับ แล้วก็ภาวะ Cushing syndrome หรือภาวะคอร์ติซอลในร่างกายที่สูง เราจะพบขนร่วงบางบริเวณด้านข้าง สมมาตรกันทั้งสองฝั่ง ซึ่งวิการของโรคผิวหนังที่เกิดจากฮอร์โมนนั้น จะพบว่าสัตว์เลี้ยงจะไม่มีอาการคันแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าพบอาการดังกล่าวก็แนะนำว่าควรรีบไปปรึกษาคุณหมอสัตวแพทย์ เพื่อที่จะทำการรักษาให้ทันท่วงทีนะครับ การรักษานั้นก็จะเน้นเรื่องของการให้ยาปรับสภาพฮอร์โมนให้คงที่ร่วมกับการ follow up ตามที่คุณหมอนัดไว้ด้วยนะครับ 4. ภาวะขาดสารอาหาร เกิดจากการที่กินอาหารไม่มีคุณภาพเพียงพอ โดยเฉพาะอาหารที่ประกอบไปด้วยแป้ง ไขมัน ผัก และก็ผลไม้ ซึ่งจริงๆแล้วสุนัขและก็แมวนั้นเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อนะครับ ดังนั้นสารอาหารที่จะเป็นหลักก็จะเป็นพวกโปรตีนซะมากกว่า ซึ่งโปรตีนนั้นนอกจากจะช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ก็จะยังช่วยหล่อเลี้ยงสุขภาพผิวหนังและก็เส้นขนให้แข็งแรงด้วยนะครับ ซึ่งสารอาหารที่จำเป็นหลักต่อสภาพเส้นขนและก็ผิวหนังนั้น ก็จะได้แก่น้ำมันโอเมก้า 3 แล้วก็โอเมก้า 6 ที่ได้จากเนื้อสัตว์เป็นหลักนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นั้น สามารถให้สัตว์เลี้ยงกินได้นะครับ จริงอยู่ว่าสัตว์เลี้ยงนั้นมีความต้องการเนื้อสัตว์เป็นหลัก แต่ อาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นั้น ผ่านการแปรรูปแล้วก็การปรุงแต่งมาระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้าจะให้สัตว์เลี้ยงกินนั้นระยะยาวก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคผิวหนังแล้วก็ขนร่วงตามมาได้นะครับ หมอจึงแนะนำให้เลือกซื้ออาหารเม็ด สำเร็จรูปให้กับสัตว์เลี้ยงกินโดยตรงจะดีที่สุดนะครับ ซึ่งหมอเองก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอาหารเม็ดเกรดคุณภาพ สามารถเข้าไปชมเข้าไปฟังกันได้นะครับ ข้อดีของการเลือกซื้ออาหารเม็ดเกรดคุณภาพนั้น นอกจากจะช่วยประหยัดเวลาในการทำอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงแล้ว ที่สำคัญผิวหนังและก็เส้นขนก็จะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันได้นะครับ 5. ความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยไม่เพียงเกิดขึ้นเฉพาะทางด้านร่างกายเท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งทางด้านจิตใจยกตัวอย่างเช่น สภาวะความเครียด ย่อมส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นกินอาหารได้น้อยลง ความดันเลือดตก สารอาหารจึงมีไม่เพียงพอที่จะไปหล่อเลี้ยงเส้นขนได้ ขนจึงมีโอกาสร่วงได้ในสภาวะนี้นะครับ ลักษณะการร่วงของเส้นขนนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับการผลัดขนนั่นเองนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้แก้ไขภาวะความเจ็บป่วยในสัตว์เลี้ยงได้ สัตว์เลี้ยงก็จะเริ่มกลับมากินอาหารได้ตามปกติ อาการขนร่วงนั้นก็จะเริ่มเบาบางลงนะครับ วิธีการป้องกันและรับมือกับภาวะขนร่วงนะครับ 1. ให้แปรงขนอย่างสม่ำเสมอ การแปรงขนนั้นเป็นการกำจัดเส้นขนเก่าออก ทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดเส้นขนใหม่ขึ้น ในส่วนของพันธุ์ที่นิยมในการแปรงขนนะครับ มักจะเป็นพันธุ์ขนยาวและก็ขนหนา ยกตัวอย่างเช่น สุนัขพันธุ์ปอม พุดเดิ้ล ชิสุ ไซบีเรียนฮัสกี้ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ และก็แมวพันธุ์เปอร์เซีย เมนคูน การแปรงขนนั้นยังช่วยป้องกันการเกิดผิวหนังอักเสบที่เกิดจากสังขตังพันกันได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ 2. หมั่นป้องกันเห็บหมัดเป็นประจำตามคำแนะนำของคุณหมอ จากประสบการณ์ที่หมอได้ดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ สุนัขและก็แมวที่ป้องกันเห็บหมัดทุกๆ1เดือน พบว่าน้อยมากนะครับที่จะเป็นโรคผิวหนัง อีกทั้งร่างกายก็จะแข็งแรงไม่ได้เจ็บป่วยง่ายๆ ต้องอย่าลืมนะครับว่าเห็บหมัดไม่ได้ก่อโรคเพียงแค่โรคผิวหนังอย่างเดียวนะครับ แต่ยังก่อให้เกิดความเจ็บป่วยได้ด้วย 3. เลือกอาหารที่มีคุณภาพ ข้อนี้เป็นปัจจัยหลักของสุขภาพเส้นขนและก็ผิวหนังเลยนะครับ การมีอาหารที่ดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็แนะนำว่าควรที่จะเป็นอาหารเม็ดเกรดคุณภาพนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมของพวกข้าวกลูเตน ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดการแพ้ได้นะครับ 4. ลดความเครียดและความวิตกกังวล สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกับคนนะครับ ไม่ได้จบเพียงแค่ให้อาหารเพียงอย่างเดียวนะ ยังต้องมีเวลาให้กับเขาด้วย เช่น พาเขาออกไปเดินเล่นผ่อนคลายนอกบ้าน เพื่อไม่ให้อุดอู้ที่จะต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับ นอกจากจะไม่เครียดแล้ว ยังมีโอกาสได้รับแสงแดดและก็วิตามินจากธรรมชาติ เพื่อทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาวะขนร่วงในสัตว์เลี้ยง ถ้าท่านใดมีข้อซักถามก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวหมอจะเข้ามาตอบให้นะ สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย